นะในข้อที่สี่นะครับก็จะอยู่ในหัวข้อครนหรมของพวกเศษส่วนหรือว่าทศนิยมนะครับ วิธีการทำก็คือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะครับ แปลงทุกจำนวนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน นะย้ำว่าต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ หนึ่งจุดสอง มันหมายถึงสิบสองส่วนสิบ เอาแม่สองตัดก็เป็นหกส่วนห้า นี่จำนวนแรกนะ แปดส่วนยี่สิบ เอาแม่สี่ตัดก็เป็นสองส่วนห้า ศูนย์จุดหก ก็คือหกส่วนสิบ นะเอาแม่สองตัด ก็จะได้สามส่วนห้า สองจุดห้า บางคนก็รู้เลยว่าคือห้าส่วนสอง นะแต่บางคนก็อาจจะไปแปลง สองจุดห้า ให้เป็น ยี่สิบห้าส่วนสิบ ใช่ไหม ก็เอาแม่ห้าตัดก็ห้าส่วนสองเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเนาะ คนคล่องๆเขาก็จะดูออกเลยเอ้ย สองจุดห้า มันคือห้าส่วนสอง สามจุดห้า มันคือเจ็ดส่วนสอง อะไรแบบเนี้ย นะครับ เมื่อแปลงออกมาแล้วเนาะ เอาเศษส่วนอย่างต่ำที่ได้เอาไปคิดต่อนะครับ นะ ย้ำว่าต้องแปลงให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนเท่านั้นนะครับ นะถ้าเราใช้ค่าที่ไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำไปคิด ผลที่ได้ก็จะผิดไปนะครับนะบางครั้งมันก็ออกมาไม่ตรงกันครับ อ่ะโอเค แล้วก็เข้าสูตรเลยนะครับเข้าสูตร นะ สูตรเนี่ยตอนที่สอนเนี่ยก็คือพยายาม ให้เด็กๆจำรูปแบบ ไม่ได้ให้ท่อง นะ มันมีรูปแบบของมันอยู่เนาะ ถ้าจะหาหรม ข้างบนก็จะเป็นหรม ถ้าจะหาคอรนอข้างบนก็จะเป็นคอรนอนะครับ อ่ะตอนนี้เอาหรมก่อนนะ ข้างบนก็เป็นหรมข้างล่างก็จะเป็นคอรนอ ข้างบนให้เอาเลขข้างบนมาคิด เลขข้างบนก็หมายถึงเลขเศษนั่นเอง ก็คือหรมของ หก สอง สาม ห้า หก สอง สาม ห้า มีตัวประกอบร่วมกันบ้างไหม มีเลข
ไม่ค่ะ
เอ่อไม่ไม่มีเลยเนาะไม่มีเลขที่หารได้ทุกจำนวนไม่มีนะครับ ทีนี้ ข้างล่างเป็นคอรนอเนาะข้างล่างก็เอาเลขข้างล่างมาคิดนะครับ นะ เลขข้างล่าง ห้า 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 สอง นะ มันก็คือคอรนอของห้ากับสองนั่นเอง นะ ห้ากับสอง มันไม่ได้มีตัวประกอบร่วมกันใช่ไหม เมื่อไม่มีตัวประกอบร่วมกันคอรนอจะเท่ากับผลคูณ ห้าคูณสองก็จะได้สิบ ดังนั้นหรมก็คือหนึ่งส่วนสิบ หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หรมเป็นหนึ่งส่วนสิบ หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะใครจะตอบหนึ่งส่วนสิบใครจะตอบ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะต่อไป คอรนอบ้าง ถ้าจะคิดคอรนอ ข้างบนก็ต้องเป็นคอรนอ งั้นข้างล่างก็จะเป็นหรม ข้างบนก็เอาเลขข้างบนมาคิด เลขข้างบนก็หมายถึงเลขเศษ ข้างล่างก็เอาเลขข้างล่างมาคิด ครนของหก สอง สาม ห้า เด็กๆดูครับ ถ้าเราดูแค่ตรงนี้ก่อน หกเป็นตัวมากสุด ตัวอื่นๆเอ่อหกตั้งหารด้วยสองลงตัวหกตั้งหารด้วยสามลงตัว ดังนั้นเฉพาะตอนนี้นะครนจะเป็นหกก่อน หลังจากนั้นก็เอาหกไปคิดกับห้าอีกทีหนึ่ง หกไปคิดกับห้า หกกับห้าไม่มีตัวประกอบร่วมใช่ป่ะ ครนก็เลยเท่ากับผลคูณ ดังนั้นหกคูณห้าได้สามสิบ หารด้วยหรมของห้ากับสอง ห้ากับสองไม่มีตัวประกอบร่วมกัน เมื่อไม่มีตัวประกอบร่วมกัน หรมก็จะเท่ากับหนึ่ง สามสิบส่วนหนึ่งก็ได้สามสิบ งั้นครนก็เลยเป็นสามสิบ โอเคเนาะ ตอนที่สอนมาก็ไม่ได้ให้นั่งท่องสูตร แต่ให้จำโครงสร้างสูตรใช่ไหม สอนวิธีให้จำสูตร ถ้าคิดหรมข้างบนก็จะเป็นหรม มันทำให้ข้างล่างต้องเป็นครน ถ้าจะคิดครน ข้างบนก็เป็นครน มันทำให้ข้างล่างก็ต้องเป็นหรม ข้างบน ก็ให้เอาเลขข้างบนมาคิด เลขข้างบนก็คือเลขเศษ ข้างล่างก็เอาเลขข้างล่างมาคิด ก็คือเลขส่วน ครับ เป็นเหมือนกันเลยทั้งหรมทั้งครนเลย